สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ไผ่นางฟ้าประกาศิตอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาเช็คดวงก่อนที่จะซื้อลอตเตอรี่กันนะคะว่าในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นี้ใครบ้างที่จะมีโชคลาภและควรที่จะซื้อหรือเสี่ยงซื้อหวยดีไหมนะคะ มาเริ่มกันตั้งแต่วันแรกเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ บอกเลยว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์รู้สึกสัปดาห์นี้โชคคุณไม่เด่นมากนะ แต่ก็ยังมีอยู่ แนะนำว่าสิ่งที่คุณหาเลขได้นะคะ แนะนำความฝันของคุณเองเลย ก่อนนอนนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวดบทขอเลขเลยนะ แล้วก็เอาความฝันที่คุณฝันนะคะ มาซื้อเลขได้มีดวงในการเสี่ยงโชคจากความฝันได้นะคะ ต่อไปคนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะคะงวดนี้คนเกิดวันจันทร์ก็ถือว่ามีโชคอยู่นะคะ มีไพ่อัศวินถือเหรียญขึ้นมาอาจจะไม่มากเนาะมากเท่าไหร่แต่ก็มีโชคโดยเฉพาะให้เล่นหรือหาเลขจากทะเบียนรถของตนเองที่ใช้อยู่ และยิ่งวันที่คุณเดินทางด้วย ใช้เลขทะเบียนรถนั้นซื้อหวยได้นะคะทำให้คุณมีโชคได้ ต่อไปคนเกิดวันอังคารนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ บอกได้เลยว่ามีโชคไหมมีบ้างอยู่นะ แต่บอกไว้เลยว่าให้ระวังเรื่องทุกขลาภมีโชคแล้วเจ็บตัว เพราะฉะนั้นวันนี้วันหวยออกวันที่หวยออก ไปทำบุญถวายโลงศพก่อนที่จะซื้อหวยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้ตนเองค่ะ ต่อไปคนเกิดวันพุธนะคะ คนเกิดวันพุธช่วงนี้เงียบเหงาเหลือเกิน คนวันพุธถ้าไม่คิดจะเล่นก็ไม่ต้องเล่นนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ต้องเล่นนะคะ ก็บอกได้เลยว่าตามเลขเดิมที่คุณเคยเล่นอยู่ไม่ต้องไปกังวลใจนะคะ จะเป็นเลขซ้ำเลขเดิมนะคะ สามารถใช้เลขเดิมที่คุณเคยเล่นมีโชคจากเลขเดิมค่ะ และก็ซื้อใต้ดินอย่างเดียวนะ อย่าซื้อลอตเตอรี่นะคะ คนเกิดวันพุธ ต่อไปคนเกิดวันพฤหัสว้าว คนเกิดวันพฤหัสบอกได้เลยว่างวดนี้ คุณมีโชคนะ โชคดีเยอะเลยด้วยคิงถือเหรียญเลยไพ่ The Star ขึ้นอีกต่างหาก แต่ว่าใครที่เคยบนไว้แล้วยังไม่ได้แก้นะคะ คุณจะติดขัดอาจจะไม่ถูกได้ เพราะฉะนั้นรีบไปแก้บนก่อนที่จะหวยออกนะคะ แก้เสร็จแล้วซื้อหวยได้เลย ต่อไปคนเกิดวันศุกร์นะคะ ว้าว คนเกิดวันศุกร์นี่ก็ถือว่าโชคดีค่ะไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นนี่ก็คือแสดงว่าคุณมีโชคลาภในการถูกหวยในการเสี่ยงดวงเลยคุณเล่นได้เสี่ยงได้นะคะ สิ่งที่คุณอยากจะซื้อหรือเลขที่แนะนำก็คือเลขเกี่ยวกับเลขทะเบียนบ้านนะคะ บ้านของคุณเองเลย ต่อไปคนเกิดวันเสาร์นะคะ คนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้ ถ้างดได้ไม่เล่นก็ดีค่ะ จะได้ไม่เจ็บตัวนะคะ เพราะว่าดวงของคุณน่ะ คนเกิดวันเสาร์อ่ะ มีโชคในการเสี่ยงไหม เป็นอะไรที่แบบว่า รัวระแวง กลัวออกเลขนั้นออกเลขนี้ ซื้อเยอะซื้อไปหมด ซื้อไปจนเหลือแค่บาท2บาทถูกแล้วไม่คุ้มอะไรประมาณนี้มากกว่าด้วย แล้วก็ไม่อยากแนะนำให้เล่น เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์ไผ่นะขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ ถูกหวยรวยๆปังๆนะคะ